สวัสดีครับ สมาชิกและเพื่อนๆทุกคน มีอะไรเราก็มาแนะนำกัน สิ่งที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ครับคือเป็นธนบัตรที่ มีราคาแพง ประกาศรับซื้อนะครับ ให้ราคาสูง เลยทีเดียว ถ้าใครมีไม่ควรพลาดชมสำหรับวิดีโอชุดนี้ มีแล้วรวยจริง ธนบัตร <laughs> ต้องประทานโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ จะพูดเร็วไปหน่อย ลิ้นก็พันกันเป็นของธรรมดา พูดช้าๆนะผู้ชมนะ ใครมีธนบัตรรุ่นแบบ 12 ภาพประธานด้านหน้าคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ธนบัตรรุ่นนี้นะครับถ้าใครมีเก็บไว้เยอะนะครับ คนนั้นโชคดีจริงๆหมายความว่า รับซื้อไงครับ แบบนี้เลย เห็นแล้วเก็บนะครับ ห้ามนำไปขายเด็ดขาด โอเคขายได้นะครับแต่ จะขายได้ในราคาผู้รับซื้อให้ราคาสูงนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผู้ชม เราจะ แนะนำธนบัตรรุ่นแบบ 12 นี้ ใครก็ตามนะครับที่มีแล้วนะครับเอามาดูเลย สำหรับผู้ที่เก็บไว้ นะครับไม่ควรพลาดชมสำหรับวิดีโอนี้ ดูคลิปให้จบนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องที่ไหน สำคัญครับสำหรับผู้ที่มีธนบัตรรุ่นแบบ 12 นี้ ภาพประธานด้านหลังธนบัตรคือ ภาพพระบรมราชาอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระปิยมหาราชจำลองรูปพระบรมรูปทรงม้า ที่พระลานด้านหน้าพระราชวังดุสิต อ้าวทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ใครมีธนบัตรรุ่นแบบนี้นะครับ ที่เป็นข้อความด้านล่างนะครับที่เป็นข้อความด้านล่างเป็นตัวสีแดงนะครับ รับซื้อฉบับละ 5,000 บาทเลยทีเดียว ถ้าใครมีนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าแบบไหน รับซื้อราคา 5,000 บาทฉบับธนบัตรที่ผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือแถบด้านล่างนะครับอาจจะเป็นแบบปกติธรรมดาทั่วไป จะไม่มีตัวหนังสือที่เป็นสีแดง นะครับแต่ถ้าใครมีตัวหนังสือแบบสีแดงนะผู้ชม ราคารับซื้อฉบับละ 5,000 บาท ผู้ชมสังเกตข้อความ 120 ปีกระทรวงการคลังวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 138 ถ้าใครมีตัวหนังสือแดงแบบนี้นะครับราคารับซื้อฉบับละ 5,000 บาท จุดสังเกตได้ง่ายนะครับผู้ชมให้ผู้ชมดูเลข 6 จะต่ำลงมา จากแถว แบบอักษรทั่วๆไปนะครับจะ ล่นลงมาเลยนะครับผู้ชมต่ำลงมาเลย ซึ่งธนบัตรแบบปกติธรรมดาทั่วไปแล้วจะมีเส้นตรงอยู่ในแนวเดียวกันแต่สำหรับธนบัตรฉบับนี้แปลกนะครับถ้าใครมีแปลกแบบนี้นะครับฉบับละ 5,000 บาทเลยทีเดียว แต่จะต้องอยู่ในสภาพไม่ผ่านการใช้ แต่ถ้าผ่านการใช้นะครับผมให้เลย 2,000 บาท เงื่อนไขก็คือจะมีข้อความด้านล่างนะครับที่เป็นตัวหนังสือสีแดง120 ปีกระทรวงการคลัง ตัวเลขกระโดดด้วยนะครับคือต่ำลงมาแต่แถวที่เป็นแนวเดียวกันจะกระโดดขึ้นแต่ตัวเลขที่ผมอธิบายนี่ก็คือให้ตัวหนังสือจะต่ำลงมา รู้สึกว่า ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ ตัวหนังสือทั้งเลขไทยเลขอาราบิกนะครับ จะต่ำลงมาอยู่ในตัวเลขจะตกลงมาจากแถว ชมเห็นไหมครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับติดต่อไปเลยนะครับ ราคาฉบับละ 5,000 บาทแต่จะต้องอยู่ในสภาพ UNC ไม่ผ่านการใช้ เดี๋ยวผมจะฝากที่อยู่ไว้ใต้คลิปวิดีโอติดต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไปสวัสดีครับ